ก็น้องต้นเอามือสะพะเอามือแบบเหมือนว่ายน้ำก็ได้คุมมัน ใช่อยากจะไปทางไหน มันก็จะลอยลอยลอยไป นู่นลอยไปข้างบาลีนู่น
เราโตเดี๋ยว
นี่แหละ แค่นี้แหละ น่ากลัวปะล่ะ เนี่ยขึ้นฝั่งแล้วโอเค
ไม่ที่เดิม
ฮะ